เอาไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งเก้า จิรายุคนนี้มีเสียงน้อยอกน้อยใจ ตุ๊กแกรักแป้งมากพูดตรงๆก่อนหน้านี้เราก็เชียร์นักเชียร์หนาคือไม่ได้มาซื้อสปอนเซอร์อะไรหรอกแต่พอดูแล้วอะไรดีเราก็มาบอกกันตรงๆอะไรไม่ดีก็ว่า
อืม อืม แต่เจ๊เสียดายมากเลยที่จะไม่ได้ดูนะแต่อยากดูเป็น
อืม
ดี วี ดี มาก
มันเป็นหนังที่อบอุ่นอบอุ่นนะยอมรับตรงๆ
แนวไหนอ่ะมันเป็นคือแนวแฟนแฟนฉันป่ะ
คือมันเป็น คือคือกลิ่นประมาณนั้น
อ่าอ่า
ย้อนกลับไปอดีตยุคประมาณถ้าคริสต์ศักราชก็ยุค แปดสิบ รุ่นเรา หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ปีประมาณ สองแปด สองเก้า
อ๋อ
อ่ายุคประมาณนั้นบรรยากาศเพลงประกอบลงหนังหรือซีนเนี่ยมันประมาณนั้นนะครับก็
ประมาณนั้นเลย อืม
คือเอารายละเอียดเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้า ดี วี ดี ออกลองไปดูนะเป็นเรื่องหนึ่งที่ควรเก็บ
คือ คือก้าวเขาก็ถามอะฮะคือเราไปถามก้าวก้าวเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกแบบเหมือนแบบเอ๊ะทำไมคนไทยอะไม่ไม่ค่อยดูหนังไทยกันเลย
อ่า ครับ ถูกคือรายได้เรื่องนี้ทำไปประมาณยี่สิบล้านบาทถามว่ากำไรไหมขาดทุนไหมมันก็
อืม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ฉันมี
คงไม่คุ้ม ก็ใช่ไงเห็นไหม
ฉันมีที่บ้าน
ยุคนี้ไงยุคแบบปี
ทันใช่ไหม
สองแปด สองเก้ายุคสองเจ็ดประมาณเนี้ยหนังเรื่องนี้บรรยากาศมันอยู่ประมาณนั้น
เออ เอ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อ ทีนี้จำได้ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยทำโพลนะฮะร่วมกับนิดาโพลนะฮะว่าทำไมคนไทยถึงไม่ชอบดูหนังไทย
อ่า เออ
ตอนนั้นจำได้ว่าเขาบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยหรือเหตุผลที่คนไม่ดูหนังไทยเนี่ยทำไมส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเลือกดูหนังประเภท หนังตลก
อืม
นะคือหนังตลกเนี่ยมามากที่สุดคือ สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
รองลงมาก็เป็นหนังแอคชั่น สามสิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
หนังดราม่าหรือหนังชีวิตเนี่ย สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ หนังย้อนยุคน้อยหน่อยนะฮะ สิบจุดสามแปด และหนังผี ห้าจุดเจ็ดสาม
อือฮึนะครับ
ทีนี้มันก็เลยไปสอดคล้องกับหนังเรื่องนี้ไง
ใช่คือคนไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับคือบางทีก้าวก็พูดชัดนะบอกว่าบางทีเงินเดี๋ยวนี้ไปดูหนังสมมุติไปดูสองคนเนี่ยหมดไปห้าร้อยพันหนึ่งกินคงกินข้าวด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องมีโอกาสเลือกถ้าจะดูสักเรื่องหนึ่งเนี่ยคนก็อาจจะไปเลือกดูหนังฮอลลีวูดหรือหนังที่ตัวเองอยากดูมากกว่า
อืม หรือหนังต้องต้องอยู่ในกระแสจริงๆอ่ะไม่ดูไม่ได้อ่ะ
ต้องโดนจริงๆใช่อะอย่างหนังไทยอย่างพี่มากพระโขนงเงี้ยพอดูปุ๊บมันมันมันบอกต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะคนเขาก็ดูกันแต่อันเนี้ยพอคนเข้าไปดูน้อยการบอกต่อมันก็อาจจะน้อย
เออจริง อืม
แต่ปรากฏว่าคนไทยดูน้อยแต่ได้รับการตอบรับที่ดีมากในต่างประเทศโดยเฉพาะตอนนี้จุดเริ่มต้นออกสตาร์ทในกลุ่มอาเซียนก่อนตอนนี้ขายได้แล้วนะ
อ่า อ่า
สิงคโปร์มาเลเซียและก็อินโดนีเซียก็ซื้อหนังไปฉายเรียบร้อยแล้วและที่อินโดนีเซียปลายเดือนนี้นะเจ๊
อืม
เดี๋ยวก้าวจะบินไปโปรโมทไปเปิดตัวกลางกรุงจาการ์ตายิ่งใหญ่เลยเขาจัดงานใหญ่เลย
เออเนี่ยแล้วมักจะเป็นแบบนี้
เห็นไหมล่ะ แล้วมันจะเป็นแบบนี้
คือหนังไทยที่คนไทยดูน้อยมักจะไปโด่งดังที่เมืองนอกเสมอเสมอ
แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวทีมตกมันบันเทิงได้รับเชิญไปจาการ์ตาอีกแล้ว
เหรอ
อ่าไปร่วมงานเปิดตัวก็เดี๋ยวมีบรรยากาศบรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคยคือชาวอินโดนีเซียในเวลาดูหนังเขาดูแล้วเขาแบบอินมากตบมือยืนกรี๊ดเข้ามาหาดาราไทยนี่เป็นซูเปอร์สตาร์มากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเก้า
เขาชอบ อืมอืม
จิรายุนะที่เสียงแบบอารมณ์น้อยใจอ่ะเรื่องหนังไทยไม่ประสบความสำเร็จในบ้านตัวเองเชิญครับ
อืมอืม
น้อยใจไหมเหมือนกับว่าต่างชาติกลับชอบผลงานเรามากกว่าคนไทย
คือผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องน่าน้อยใจหรอก คือมันก็ไม่ผิดที่คนไทยจะแบบเลือกดูในสิ่งที่เขาอยากจะดูอะไรเงี้ย ก็เขาอาจจะเลือกดูหนังฝรั่งมากกว่า แต่ว่า ทำไงได้ก็ค่าตั๋วมันเท่ากัน ผมก็ตอบไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าผมเป็น ผมเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานในวงการเนี้ย ผมอาจจะไม่เห็นใจ เลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ไม่ไม่ผิดที่เขาจะเลือกดูหนังเรื่องที่เขาอยากดู แต่ว่าก็ ทำไงได้ผมผมก็ทำงานในวงการนี้มาตั้งแต่เด็กผมผมรักหนังไทย ผมรู้สึกว่าหนังไทยมัน มันคือของคนไทยอ่ะ มันก็เป็นวัฒนธรรมที่เราควรที่จะ ภูมิใจด้วยซ้ำไป ก็ไม่เป็นไรใครหลาย ๆ คนคิดต่างกัน แต่ว่าผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดี แต่ว่าอย่างน้อยคนต่างชาติเขาสนใจ เราก็อยากที่จะไปเผยแพร่วัฒนธรรม ผลงานของคนไทยที่เราภูมิใจเนี่ย ให้เขาได้ได้ชม ผมว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจ ผม ไม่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 น้อยใจหรอกครับ
อันนี้ขอชมนิดนึงได้ไหมว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะเวลาตอบคำถามตอนเด็กก็แบบหนึ่งนะตอนนี้คือหล่อมากนะเวลาตอบคำถามคือไม่ได้หน้าหล่อนะคือสมองอ่ะ
อ่า ถูก อ่า ใช่คือ
เออฉลาดอ่ะ
ฉลาดตอบว่างั้นก็ต้อง
เออฉลาดมากอืม
ต้องชมคุณแม่ด้วยก็ลูกอยู่ในวงการคืออย่างที่เราเคยเล่ามาเสมอเนี่ยคนที่อยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
อืม อืม
ส่วนมากส่วนมากนะ
จะเละ
ต่างประเทศแล้วก็เมืองไทยส่วนมากมักจะมีปัญหาเพราะว่าความเป็นส่วนตัวหรือกระบวนการความคิดหรือว่าชีวิตที่มันต้องเปลี่ยนไปอ่ะมันหายไปเยอะไงใช่ไหม
อืม ฮะ นะฮะก็อย่างที่บอกคุณแม่อาจจะสอนดีด้วยนะฮะแล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนดูแลน้องตลอดเวลา
ครับ ใช่